สวัสดีค่ะฉบาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะเนาะค่ะมื้อนี้นะคะฉบาสิเดินทางนะคะ ไปหาปู่10นะคะ ซึ่งไปตามแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายฝากตอนพี่น้องนะคะเนาะ รอไปติดตามรับชมน้ำกันนะคะ ว่าปู่สิได้ฝากตอนพี่น้องเป็นตัวใดนะคะไปพบเจอกันอยู่ที่วัดปู่ได้เลยค่ะ
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะ
อ้าวเจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการปู่
ยังสบายที่มาเอาเด็กรัฐบาลโค้งสุดท้ายสิ
มาโค้งสุดท้ายค่ะปู่
โค้งสุดท้ายเน้นๆครับ
มันก็มีแต่โตคักๆเน้นๆแต่มันสิซื้อได้บ่ล่ะ หาทันบ่
ซื้อได้คือเก่าครับ
ซื้อได้คือเก่านะเอาเลยเนาะ
ครับ คันบ่มีอยู่นี่ก็ลงไปซื้อกรุงเทพได้คือเก่า
แต่ยังน่าจะยังทันอยู่ยังหลายมื้อ สอง
ทั้งสามมื้อ บ่ทันก็เฮ็ดจังไดล่ะหาเอา บาดนี้ที ตัดให้ บ่ตัดแยกบนแยกล่างเด้อเอาลง แต่ว่าเลขวิ่งเสียว บนล่างของไผของมันเด้อ แต่ว่าตัดร่วมกันไปเลยบัดนั้นตั้งสิตัดเน้นบนเน้นล่างเอา
จ้ะ
ครับ
คืองวด07นั่นนะ
ค่ะปู่
เน้นไปตัวนั้นตัวนี้ไปรถนะ ที่16กรกฎาคมเนาะ
จ้ะ
กรกฎาคม65
บ่ฝันบ่ปู่ บ่ฝันบ่
ฝันมันก็คักก็ละเลขมันสิซื้อได้บ่ซั่นล่ะ
อ๋อ
ว่ามันคักอะที่ปู่ เอาปู่อั่นแม่ยายคนนั้นปู่ไปถามเพิ่นแล้วว่าอายุเท่าใดปู่ที่ฝันเห็นเพิ่น
โอ้ยมันเด็กบ่งามบ่เอาล่ะ
อืม
68ปีบ่
โอ้ยแม่นบ่ปู่
บ่แม่น
โอ้
66 ปีบ่
โอ้66
66หรือ65
ปู่อันนี้
มัน บ่คือดอก มันเป็นเลขบ่มักนะ
อืมค่ะ
คันผู้บ่มักมันบ่คือเด้ ถ้าแม่นว่าอันนั้นก็
มดกัดมด
แต่เลขผู้อื่นมากคันบ่แม่นของปู่ปู่ก็บ่ได้หัวซ่าเด้อ อันนี้มันเป็นของปู่
เสือเจ้าของเจ้าของอะติปู่
ขอแต่ของเจ้าของ
โอ้สมพอมันกัด
ลอตเตอรี่มันก็บ่ได้
หมดขั้น ว่าอยู่
ลอตเตอรี่ก็ได้ตั้งแต่
มดแดงทราย
เออหมดแดงใต้กัด
ฝนตกมันขึ้นมาพี่
ถึงว่าเป็น
ลอตเตอรี่ก็ได้ตั้งแต่
ตัวใหญ่ อืม คนละ
14กับ41บ่กับ18 81ใครอยู่มันยังมาอยู่
ลอตเตอรี่บ่ปู่
ซุมื้อนี้จบเลยบ่ได้
งวดนี้ได้หลายบ่ปู่ลอตเตอรี่
หลาย มันเขาเอานี้ก่อนหมด
เขาเจ้าเอาก่อนเบิด
งวดต่อไปนี่สิบ่บอกเลขอำไว้สักวันซื้อลอตเตอรี่ได้สักวันสิปล่อยเลข
<laughs> แม่นบ่ปู่
จะพอมาได้จ้าบ่า
มันเบิดก่อนบ่ติปู่
มันหมดก่อนละลาจังมาทีเดียว
ผู้ดำเบิดละเสีย
สิอดได้บ่น้อปู่บ่แม่นปู่ได้หนูนี่ล่ะสิอดมาได้บ่
ผู้ใด ปล่อยควันกะยา ปล่อยออกไปแล้วเก็ดสองจังได้นำคนกันมาก็ไปกันเลยแต่ไป ทางไหนก็บ่ได้ก็คืนกันเมืองที่เขาจมกันอยู่นี่
บ่มีขายแล้วปู่ 7227
บ่มีขายทั้งลอตเตอรี่ทั้ง ซุม เอกชนเขาก็เอามาคืนกันหมดแล้วบ่ได้กินกันดอก เลขติดเลขเคียง1 2 4 8
ดำเบิดละเสีย
ต้องไปแล้วแม่มักหยอกไปหยังพุ่นล่ะ
9 เอาจ่อๆเลยเฮางาน บัดนี้จับคู่
มันลงเอง
ต่อน้ำปูแล้วนั่นล่ะ
จับคู่
คือบ่ขาดขามัน
เอาบนล่างไปเลยเนาะคือเน้นบนเน้นล่างเอาเด้อ
โดย
ครับ
จะได้ คัดให้ก็สิบอกว่าตัวนี้เน้นไปทางบนตัวนี้เน้นไปทางล่างร่วมกันไปเลย จับคู่ 41 15 18 19เรียกว่านี่ เก่งหมดดิ เก่งทุกตัว29ตัวเกตหนึ่งเบามันเป็นตัวเก่าเอาตัวนี้มาแทน เอา8 9มาแทนเลยตลอดกาลเลย
89
8 9 1 2 3 4 5เอา6คู่
หกคู่ติปู่
6 คู่แล้วล่ะตัดโค้งสุดท้ายแล้วแกนๆแล้ว
หกคู่แขนๆสิปู
ค่ะ
คันเอาให้หน่อยฮะเทียบว่าเอาตัวนี้บ่ได้เอาลงไปเอาลงไป6คู่เรียกเอาเลย
ค่ะ
FC
นี่
เรียกวิ่งบัดนี้
ปู่ว่าเรียกเอาเลยซั่นพี่น้องมัก
เป็นบนล่างแมันบ่
เอาเลย
คู่ใดนะคะ
ปู
ตัดให้แล้วก็ ตัดให้แล้วก็คันบ่มักก็เรียกเอาคู่บ่ตัด
เลือกเอาคู่ที่มัก
วิ่ง เรียกเอาคู่ที่เจ้าของมัก18นั่นตัดเด็ดๆเลย บนอย่างเดียว
วิ่ง 18
สำหรับผู้ดิ รูดได้เลยนี่18บน
บนเนาะปูเนาะ
18 บน
วิ่งบนนะคะ1กับ8นะคะ
มาก็
เน้นว่าปูบัดนี้
ตัวเน้นกะ
เอาสีน้ำเงินไปยังปูวง เรื่องสิตัดกัน
ตัวเก่งเก่ง
ครับ
ตัวเก่ง
ตัวเก่งเก่งอันนี้ละ
18
18นี่
อ๋อ
สำคัญมันสิเตรียมหมดแล้วเลขมัน
18กับ29 29
19 91ก็ ปล่อยไปตะดนมันเลข นำคนกันมากกันหลายตัวอยู่ตัวนี้ตัวนึง
19เป็นตัวรอง
ตัวนึง
19แล้วปูนี่หาบ่มีเลย
41
มานี่ก็ ตัวกันนี่ตัวนึงตัวกัน
กัน 89
ตัวนี้ล่างเด้อนี่เด้อ
1ล่างบ่
บ่
อ๋อ29
29นี่ล่าง
29ล่าง
อันนี้บน
18บน
ไปลกผักอีเหี้ยนออกจากหน้าวัดไปภูผาให้มันแกมเขาวะ
บอกปูบอก
มีแต่ผักตบเนาะ
ถือกน้ำตะเกียว
บ่มีผักอีหิน
ปูถาม
บ่ได้ลกครับ
บอกเลขปูแม่งวดนี้งวดวันหนึงบอกเลข
อืม
61แม่ปู
โอ้ยบอกว่าถึงจะมาหาอีกเด้อผู้ผาเลย
เขียนให้ เขียนให้61มือเลขออกแล้วปู
เสียนำมาเด้อ เสียเด้อคันบอกเลขบ่แม่น
นั่น บ่ได้กินขนมเด้อบอกเลขบ่แม่น
บ่มีขนมให้เด้
เขาเจ้าแก้เตียงมาให้นะบัด
โอ้ยเขาสิมาให้เจ้ากับขายอันนั้นจะได้บ่ <laughs> หลายแล้วล่ะเตรียมไว้มันสิตั้งแล้ว
บ่หน่อยแล้ว
กรรมการก็มาเฮ็ดให้อยู่ประจำ เลขวิ่งล่างบัดนี้ ว่าท่านได้ยังจักอย่างนี่ลอตเตอรี่นี่ กูว่าท่านได้ตั้งแต่14กับ41กับ18 8 11ได้อยู่
ครับ
ซุมื้อนี้บ่ได้บ่มีเลย
29หมดบ่
อันนี้มันสุดท้ายมันมาดังสุดท้ายมันได้ก่อน ซุมื้อนี้มันก็มา ว่ามันสิบ่มาสุดท้ายว่ามัน แต่ว่า
จ้ะ
ตัวนั้นมันฉันมามันก็มาบนอย่างเดียวเด้อสบายเด้อเฮ็ดเบิ่งแล้ว
ตัวใดปู
กูก็ปล่อยออกไปแล้วล่ะ27นั่น
โอ้
27
แม่นอยู่
72 มันดับลางเด้เบิ่งล่ะเฮ็ดแล้ว
เพิ่นมาบ่นบ่ปู่
มันมาขันมามันเป็นมาบนนึงบ่มาเลย
27 นี่
หรือบ่มาเลย
2772
อืม
ถ้ามาบน
ถ้าผู้ใดซื้อไว้เขาเขินกายท่านเสียใจ
ครับถ้าบ่มาก็คือบ่มาเลย
เพราะว่ามันการันตีก็บ่มากคือบ่มาเลยขันมามาบนอย่างเดียว
ถ้ามาบนอย่างเดียว
อืม
ซื้อเลข3ตัวใส่เลยขันมามาบนอย่างเดียวสิบอกให้ฮู้จัก
ค่ะ
เลขสามตัว
มานี่กะ ซื้อก็ซื้อเป็น3ตัวไปเลย27 72
129
29วิ่ง มัน เฮ็ดเบิ่งเลขดับแล้ว มันดับลาง เลขอัน นั่นน่ะ29อันนี้มันเป็นตัววิ่งอันนี้ตัววิ่ง วิ่งคือเก่าน่ะลูดโลด29บ่ไปใส่ดอกนี่ล่างอันนี้ ล่างคือเก่า เน้นล่าง
โลโก้ปู
ตั้งแต่ก่อนนี่เน้นล่าง27นะ <laughs> เน้นบน
ครับ
<laughs> ที่ยังหันปล่อยรอบแบบเขียนเจ็บไปหมดอยู่ดอกยังบ่ทันได้ ยังบ่นั่นได้นั่นเอาเลข3ตัวก่อน ยิ่งตรงๆได้ไหม
ครับ โอ้สามตัวชุดสามตัวบน
เสียเสร็จตั้งแต่08 07แม่ <laughs> ปล่อยไปแล้วบ่ซื้อแม่โอ้จะมันศูนย์ในเจ้าของก็มันหาบ่ได้ บัดนี้ก็7 1 8 4 1 4 4 1 4
1 1 4 4 1 4
4 1 5
สามหางแขนๆมาปู ชุดสามตัวบน
สามหา
หนึ่งมันสุดตัวแล้วนี่
เน้นเบิดสุดตัวเลยติปู
เก่งเบิด
718 414 415โอ้
คือว่า14 41นี่มันยันอยู่บนได้แล้วกับ
น่าจะย่างนี้เลย
15 นี่ 18มัน
ครับ
ค่อยๆย่าง
เกี่ยวกับ1นี่เขามาบน19มันนี่ก็เขามาบนได้หมด
อย่าเลียนอย่าเลียน
คันแม่นตัวสำคัญก็คือจัง
ปู
คันหาได้ก็คือเอา
10
ปู่10
คันหาได้ก็คือเอา272มันเอาบนอย่างเดียวเลยอย่าเอาล่างมัน
ครับ
ว่ามันดับล่างนะบ่ซั่นก็บ่มาเลย
แล้วล่ะบ่ปู
เขาคืนกันหมดอ่ะแล้ว
ครับ
เนี่ย
จำนี่ล่ะโค้งสุดท้ายตัดให้เราเด้อนั่นเด้อจุ่มกลมๆมันล่ะตัด ถ้าเทียบว่ามักซุ่มตัดก็เอาซุ่มนั่นน่ะกลุ่ม5 6ตัวนี่ว่ามันบ่ ว่ามันอยู่นี่ล่ะ อันบ่ไป72ซุ่มเอาไปก่อน
อ๋อค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะเป็น เลขนะคะชุดบนล่างนะคะปูไหมานะคะ มีทั้งหมดนะคะ หาคูนะคะเนาะ มี41นะคะ15 18 19 29 89นะคะเนาะ ตัวที่ปูว่องเน้นนะคะคือ 18นะคะ เน้นไปที่บนนะคะ29นี้เน้นไปที่ล่างนะคะเนาะวิ่งบนนะคะ1กับ8นะคะ วิ่งล่าง2กับ9เด้อค่ะพี่น้องคะ ชุด3ตัวนะคะ718 414 415เนาะพี่น้องเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะโค้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ ของปู่10นะคะ
กับโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ
ได้จังได
แคปหน้าจอไว้
อาจจะมีนั่นสิโทรไปบอกดอกมื้อเด็กออกบ่มาก็ได้
เป็นจังไดปูคันมีเพิ่มเติมบ่ค่ะ
มันมีเพิ่มเติม
อ๋อเสามือเลขออกปูสิโทรไปหา เอาพี่น้องชัดเจนนะคะเนาะ
บ่มาก็ได้
ปูว่าคันเสามือเลขออกนะคะ เดี๋ยวปูสิโทรไปบอกคันมีเพิ่มเติมอีกนะคะเนาะ
มันมีตัวหนึ่งคาใจอยู่ มันสิตัดเอาตัวใด คันมีก็สิแม่นตัดสามตัวตอนนี้
มีตัวหนึ่งคาดใจอยู่เนาะปูเนาะ
คาใจอยู่ตัดออกว่าทันใดอยู่
ครับ
ค่ะ
สี่ว่าทันใด
ค่ะ
สลับซับขาหลอกผู้นำ <laughs> ผู้นำ
<laughs>
ครับ
จากกัน
ค่ะ
ครับ
<laughs> ผู้นำผู้ขายจากกัน
ค่ะ ค่ะ
ซับขาหลอกไว้จากกัน
สุดท้ายนี่ขอขอบคุญขอบคุณปูเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะปูเนาะ
สาธุครับ
สาธุครับ
สา ธุ
แต่ว่าได้รูด
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่เบิ่งแนวทางจากปูมาแล้วนะคะพี่น้องก็
รูดได้ รูดหกมันออก63 มันว่า
อย่าเลื่อนผ่านนะคะเนอกตั้งใจเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเบิ่งให้จบคลิปนะคะ
รูดสามนะรูดสาม
ปูว่านะคะถ้ามีเพิ่มเติมจังใดเสามือเลขออกนะคะ
ซื้อนี่ก็แปลว่าเขาซื้อหมดมันว่าเขาตัดหมดมันว่า
ปูสิฟ้าวโทรไปหาฉบานะคะเนาะ
ให้ลูกเขา
ค่ะเอาค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะฉบาขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าให้พี่น้องสุขมันสุขุสุขคนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ
ได้ 7,000นั่น โดนนี่แหละ